ครับผม เอ้า มาเบิ่งสีแปลกๆ นะครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มาส่งรถอ้ายลาวนะครับ อยู่หัวตะพานนะครับพี่น้อง เลยพามาเบิ่งยันม่า EF72 นะครับ โอ้ ย่านโทรศัพท์ฮ้อนเลยพี่น้อง คันยู้ก็บ่มีครับ บ่มีคันฮ่มนะครับผม เอ้า พี่น้อง เฟืองบ่ได้จูดครับ เฟืองบ่ได้จูด สิเป็นแนวใดนี่ครับ โอ้ เพิ่นบ่ให้จูดเฟืองนะครับ ปรับนาไฮ่เก่านะครับผม โอ้ อาจสิยู้ยากแหน่จักหน่อยนะครับ ป๊าดโธ่ ไปได้เสยครับ ไปได้เสย โอ้ เฮ็ดดีขนาดครับ ยันม่า EF72 5T ป่ะครับ เร็วครับ เร็ว เร็ว เร็วครับ ดินทรายครับ อยู่เขตหัวตะพานนะครับผม พอดีอ้ายเฮ็ดงานนำกันนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่บ้านเพิ่นนะครับ เพิ่นให้แก่รถมาส่งนะครับ ผมก็เลยมาส่งอ้ายลาวนะครับผม ป๊าดโธ่ จวดขนาดครับ จวดขนาด ป๊าดโธ่ ชั่วโมงละ 700 ป่ะครับ เห็นเพิ่นว่า ใบมีดก็ 7 ฟุตคือกันบ่ครับ 9 น็อตนะครับผม โอ้ ย้านแต่โทรศัพท์ตัดแล้วพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนแล้วครับ อากาศฮ้อนแฮง ดันแบบบ่ได้จูดเฟืองนะครับ บาด เร็วขนาดพี่น้อง แต่ว่าคนคือบ่ค่อยเล่นปานใดนะครับ โซนบ้านผมนะครับ เพิ่งเห็นนี่แหละครับ ผมก็เพิ่งเคยสัมผัสตัวจริงเป็นเทื่อแรก โอ้ย เร็ว เร็ว เร็วขนาดครับ เร็วขนาด ดินทรายแถวนี้ ดินทรายซุ่มๆ นะครับ โอ้ ครับ โอ้ย อ๋อ หอบดินมาแล้วครับผม โอ้ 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 อัดกองไปเลยครับ โอ้ย มาเสียออกได้อยู่พี่น้อง เฟืองมาหลายเด้อครับ เอ้า เริ่มสิเห็นหม่องเฮ็ดแล้วครับ จากว่าหั้นเฟืองอุยุอะยะนะครับผม เบิ่งครับ เบิ่ง เพิ่นน่าจะปรับเป็นชั่วโมงนะครับผม โอ้ แต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นอยู่นะครับ เร็วครับ เร็ว อ้ายลาวว่าเบิดน้ำมันมื้อละ 500-600 ว่าซั่นครับ โอ้ ส่ง 10 ปีครับ อ้ายลาวว่า ดาวน์ 360,000 ส่งปีละ 120,000 ครับ 10 ปีก็ 1,200,000 แล้วพี่น้อง รวมดอกเบี้ยรวมหยังแล้วก็สิตกประมาณล้านเคิ่งๆ กลางๆ นะครับผม โอ้ ติกน้ำก็บ่เอาลงรถเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ดาวน์ 360,000 ส่ง 10 ปี ตกไป 1,560,000 บ่ครับ ส่งยาวๆ ครับ ส่งยาวๆ เอ้า หอบทั้งดินทั้งเฟืองใส่กันมาอีกแล้วครับผม ปรับให้เก่า ถ้าจูดเฟืองได้คือแต่ก่อนน่าจะบ่ยู้ยากปานนี้ อ้ายลาวว่า <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เฮ็ดได้คือเก่าว่าซั่น <laughs> นี่อยู่หน้างานอยู่อำเภอหัวตะพานนะครับนี่ เอ้า มานิ่มๆ ครับ เงียบๆ ครับผม ปาดโธ่ เอ้า ลาวสิอัดกองโซ่บ่พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ปาดโธ่ เกียร์นี่เร็วครับ อ้ายลาวว่าใบมีดนี่วางลงซื่อๆ ครับ บ่ต้องเลี้ยงครับ ระบบคือดีแท้พี่น้อง มันแม่นอีหลีอยู่บ่ครับ ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละครับ โอ้ สาอ้ายลาวเว้าให้ฟังลาวว่าใบมีดนี่บ่ได้เลี้ยงนะครับ ว่าซั่น วางลงซื่อๆ ก็ไปโลดว่าซั่นครับ น่าจะรถเดิมๆ นะครับ บ่มีควันมีหยังนะครับผม หางเจ็ดนี่เป็นหาง KK นะครับ มากับรถนะครับผม สีแดงเลือดหมูนะครับ เป็น ไปครับ เอา ยู้ยากขนาดครับผม มันบ่ว่าแต่รถน้อยรถใหญ่ล่ะครับ ถ้าเฟืองหลายๆ แบบเฮ็ดยากนะครับผม ผมก็เฮ็ดนำบ่เป็นเด้พี่น้อง คือว่าล่ะครับ เพิ่นบ่ให้จูดก็ต้องบ่ได้จูดล่ะพี่น้องเอ้ย เออ ป๊าด น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ 2 ตันกว่าบ่ครับ อันนี้ผมก็ถามจากเจ้าของรถเพิ่นเด้อพี่น้อง จักแม่นถืกหรือบ่ถืก ก็ผมก็บ่จักคือกัน <laughs> อ้ายลาวว่ารวมหางรวมหยังแล้วก็สิประมาณ 3 ตันกว่านะครับ น้ำมันนี่ประหยัดเป็นตาหน่ายว่าซั่นอ้ายลาวว่า เติม 1,000 เฮ็ดได้อยู่ 3 มื้อพู้นนะครับ มันจอดไว้ <laughs> เบิดมื้อละ 500-600 ครับ อ้ายลาวว่าเด้ล่ะ อันนี้ผมก็สอบถามจากผู้เพิ่นใช้งานมานะครับผม มีเวทหลังคู่หนึ่งบ่ครับ ทางหน้าบ่มีหยังครับ กระจังหน้าก็บ่มีครับ คานใบมีดอยากหลวมจักหน่อย แต่ก็บ่ใช่ปัญหาของการดันนะครับพี่น้องเอ้ย เหล็กสีเหล็กมันก็สึกหรอเป็นธรรมดาล่ะครับ แต่หนังสีหนังก็ยังห่างไปนำอยู่เนาะ เหล็กฮะเหล็กครับ มันบ่ว่าอิหยังล่ะครับผม แต่ดินฮะเหล็กโคมใบมีดมันก็ยังเหี่ยนเข้าไปนำครับ ป๊าดโธ่ โอ้ย เอามาได้จั่งใดครับ แม่นดินหรือเฟืองล่ะพี่น้องเอ้ย มาเอามาอย่างขนาดนะครับ โอ้ย โอ้ย ดินหรือเฟืองนะครับ <laughs> น่าสิทั้งสองนะครับ โอ้ เฮ็ดโหดขนาดครับผม อ้ายลาวว่าบ่ค่อยมีต้นไม้ บ่ค่อยมีตอนะครับ แถวนี้ นาไฮ่นี่ก็ 5-6 ไร่พุ้นครับ เออ ไป โอ้ เร็วเร็วเร็วแฮงครับ ไล่ดินไกลๆ นี่คือสิแม่นแนวเพิ่นล่ะครับผม ยันม่า EF72 นะครับ ทรงหลังคานี่คือของแบบกับของ 39 รถน้อยนะครับ น่าสิเอามาใส่นำกันนะครับ แต่ใบมีดกันว่าแม่น 7 ฟุตอยู่ครับ เก้าน็อตคือกัน แต่ว่าคือเป็นเบิ่งทรงจั่งหนึ่งก็คือเป็นน้อยๆ นะครับ ที่เห็นแต่ใบมีดใหญ่บ่พี่น้อง เอ้า โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ แล่นนำบ่ทันแล้วล่ะครับ โอ้ย สุดจัดขนาดครับ เร็วครับ เร็ว ไล่ดินไกลๆ ต้องเอาพักไว้แบบอ้ายลาวนะครับ ฮอดเวลานั้นเฮาก็จั่งเคลียร์ลงนะครับผม นะครับ ก็จะได้ไวนะครับ บ่แม่นลาวเฮ็ดชั่วโมงละ 700 บ่พี่น้อง เห็นเพิ่นว่า ผมก็บ่ได้สอบถามคักนะครับ โอ้ ดินทรายซุ่มๆ ครับ โอ้ ถ้าจูดเฟืองออกคือสิม่วนดีขนาดครับ ไปถ้าบ้านผมคือบ่พ้อครับแบบนี้ <laughs> มันสิไปลายใดบาดพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปลายเสียงครับบาด ไปลายเสียง อู้ ฮ้อนหลายครับ ฮ้อนหลาย คันยูก็บ่มีครับ ฮ้อนก็ฮ้อน บ่เป็นตาถ่ายพี่น้อง สิได้คลิปเดียวนี่แหละครับผม ใจสิขาดแล้วครับ <laughs> เคยแต่ขับรถ บ่เคยมาถ่ายคลิปตากแดดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย โถ่ ใบมีดเป็นตาม่วนดีขนาดครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ เฮ็ดดี เฮ็ดดี เอาพี่น้อง คลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม ฮ้อนหลายครับ ใจสิขาดแล้วพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับผม สวัสดีครับ